โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่
สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูกอล์ฟพงษ์เทพเกตแก้วนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่การเรียนในวิชาภาษาไทยนะครับ ก็ครูกอล์ฟนะครับ ปัจจุบันเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนบ้านลำแก่นนะครับ จังหวัดพังงา และก็วันนี้นะครับในอาทิตย์นี้ครูก็จะมีวิดีโอนะครับที่มาสรุปนะครับในเรื่องของประโยคส่วนประกอบของประโยค และก็ประโยคชนิดต่างๆนะครับ ที่จะมาสอนนักเรียนอธิบายเพิ่มในวิดีโอนี้นะครับ ก็สวัสดีและก็ต้อนรับนักเรียนชั้นป .สาม ทุกๆคนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ นักเรียนหลังจากที่ช่วงนี้ก็จะเป็นการเรียนนะครับในรูปแบบของ on hand นะครับ ก็คือมารับใบงานไป on air ดูจาก ดี แอล ที วี และก็ออนไลน์ในบางวิชานะครับ เราก็ไม่ได้เจอกันหลายวันแล้วนะครับ ตอนนี้นะไม่รู้ว่านักเรียนคิดถึงครูกันหรือเปล่านะครับ ในวันนี้นะครับครูก็จะมีเป็นการอธิบายสรุปความรู้ในเรื่องของประโยคจาก แบบฝึกนะครับที่ครูเนี่ยให้ผู้ปกครองมารับไปนะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับอ่ะก็คือแบบฝึกชุดนี้นะหลายๆคนอาจจะเห็นแบบฝึกชุดนี้นะครับ แล้วก็อาจจะรู้สึกว่าโอ้โหมันเยอะไปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน จริงๆแล้วเรื่องในวันนี้นะครับมันไม่ยากนะมันไม่ยากนะครับง่ายนิดเดียวโอเคนะครับ เดี๋ยวครูจะมาอธิบายกันเลยนะ ในเนื้อหานะครับที่ครูแจกไปสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ จะเป็นเรื่องของส่วนประกอบของประโยคและประโยคชนิดต่างๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ครูจะมาอธิบายนะครับอ่าดูนะครับ ส่วนประกอบของประโยคคืออะไรและสำคัญอย่างไร นักเรียนทุกคนเชื่อไหมครับว่าจริงๆแล้วนักเรียนทุกคนเนี่ยใช้ประโยคกันอยู่แล้วในทุกๆวันนะไม่ว่าจะคุยกับพ่อแม่นะครับที่บ้านคุยกับเพื่อน คุยกับพี่คุยกับน้องนะครับหรือคุยกับใครก็แล้วแต่นะเราใช้ประโยคอยู่แล้ว แล้ววันนี้ในประโยคหนึ่งประโยคที่เราใช้ไปนะครับ มันมีการแบ่งส่วนต่างๆออกได้ยังไงบ้างอ่าโอเค เดี๋ยวนักเรียนดูเนื้อหาตามครูไปนะครับ โอเคดูนะครับ อ่ะหลายๆคนอาจจะสงสัยแล้วว่า ประโยคคืออะไรนะครับ ประโยคคือถ้อยคำหรือข้อความที่มีใจความสมบูรณ์ ประกอบด้วยสองส่วนสำคัญ ถ้อยคำหรือข้อความที่มีใจความสมบูรณ์ หมายความว่าถ้ามีใจความสมบูรณ์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นประโยคนะครับ ซึ่งการที่มีจะมีใจความสมบูรณ์ได้ ก็จะต้องประกอบไปด้วยสองส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกก็คือภาคประธาน และก็ส่วนที่สองก็คือภาคแสดง หมายความว่าวันนี้นะครับ ถ้าจะเรียกว่าประโยคได้ จะต้องมีสองส่วนประกอบกันก็คือภาคประธาน และก็ภาคแสดง ถ้ามีสองส่วนนี้นะครับ ถือว่าเป็น ใจความสมบูรณ์ มีใจความสมบูรณ์เป็นประโยคนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่มีสองส่วนนี้เขาอาจจะเรียกว่ากลุ่มคำวลีนะครับ เพราะขาดสองส่วนนี้ไป โอเค ทีนี้เดี๋ยวครูจะให้ดูต่อนะครับ อ่ะส่วนประกอบของประโยคนะครับส่วนประกอบของประโยค จะมีสองส่วนอย่างที่ครูบอกก็คือมีภาคประธานและก็มีภาคแสดงนะครับในภาคประธานก็จะประกอบไปด้วยตัวประธานนักเรียนดูตามในจอนะครับภาคประธานก็จะมีส่วนของประธานและภาคแสดงจะประกอบไปด้วย คำกริยาและก็กรรมนะครับกริยาและก็กรรมอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าประธานเนี่ยคืออะไรนะประธานคืออะไรทำหน้าที่อย่างไรนะครับมาดูกันนะ ชนิดของคำในประโยคนะครับโดยส่วนใหญ่ในปกตินะครับ ประภาคประธานนะครับจะประกอบไปด้วยคำนามและคำสรรพนามอ่ะคำนามคืออะไรคำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่ทุกอย่างนะครับที่มีการเรียกชื่อ ชื่อหรือว่านามเขาเรียกว่าคำนามอ่ะเช่นอ่ะเรียกชื่อคนนะครับอาจจะเรียกว่า กัปตันเบิร์ดนะครับปิ่นมุก โอแบบนี้ครับนี่คือชื่อคนหรือชื่อครูก๊อฟอ่ะชื่อคนชื่อสัตว์อย่างเช่นเราเรียกแมวแล้วว่าเจ้าเหมียวนะครับหรือว่าจะเป็นชื่อสถานที่โรงเรียนบ้านลำแก่นน้ำตกวังเคียงคู่ชื่อสถานที่เช่นโรงพยาบาลตะกัวป่าแบบนี้ครับ ที่เป็นชื่อไม่ว่าจะเป็นชื่อคนชื่อสัตว์ชื่อสิ่งของชื่อสถานที่เขาเรียกว่าคำนามนะส่วนคำสรรพนามคืออะไรนะครับ คำสรรพนามนะครับคือคำที่ใช้แทนคำนามเพื่อไม่ต้องกล่าวคำนามนั้นซ้ำๆอ่ะครูยกตัวอย่างนะครับคำสรรพนามหลักๆจะมีอยู่สามบุรุษด้วยกันนะสรรพนามบุรุษที่หนึ่งคำที่ใช้แทนตัวผู้พูดนะครับเช่นเวลาเราพูดกับเพื่อนเราอาจจะแทนตัวเองว่าผม ฉันอ่าแบบนี้ครับหรือเราอาจจะคำว่าข้าพเจ้าหรือพระอาจจะแทนตัวเองว่าอาตมาเรียกว่า สรรพนามบุรุษที่หนึ่งนะครับแทนตัวผู้พูดอ่ะต่อไปสรรพนามบุรุษที่สองแทนผู้ฟังหรือแทนคนที่เราพูดด้วยเช่นเราพูดกับเพื่อนเราเราอาจจะแทนเขาว่าเธออ่าแบบนี้ครับเธออะไรอีกถ้าพระพูดกับคนก็คำว่า โยมแบบนี้ครับ คุณอ่าแบบนี้ครับนี่คือคำสรรพนามบุรุษที่สองสรรพนามบุรุษที่สามคือคนที่เรากล่าวถึงเช่นเรากำลังพูดคุยกับเพื่อนอยู่สองคนและเรากล่าวถึงบุคคลที่สามเช่นเรากล่าวถึงอ่ะแมวของเราเราอาจจะใช้คำว่ามันแบบนี้ครับเขาพวกเขาอันนี้คือเรากล่าวถึงบุคคลที่สามเขาก็จะเรียกว่าสรรพนามบุรุษที่สามเหล่านี้ครับเขาเรียกว่าคำสรรพนามคือคำที่ใช้แทนคำนามอ่ะครูยกตัวอย่างเช่นครูบอกว่า กีตาร์มาโรงเรียนแต่เช้า กีตาร์ ไปกิน ข้าวหมกไก่ที่โรงอาหาร กีตาร์เดินมากวาดขยะถ้าครูใส่คำว่ากีตาร์กีตาร์กีตาร์สามครั้งเนี่ยคำนามคำว่ากีตาร์เนี่ยมันจะเยอะเกินไปครูอาจจะเปลี่ยนจากคำว่ากีตาร์อาจจะเป็นบอกว่ากีตาร์มาโรงเรียนตั้งแต่เช้า เธอเดินไปซื้อข้าวหมกไก่ที่โรงอาหารและเธอ มากวาดขยะที่สนามอ่ะคำว่าเธอนะครับก็จะเป็นคำสรรพนามที่ใช้แทนคำนามอ่ะอันนี้นักเรียนเข้าใจนะครับนี่คือคำสรรพนามนะครูอาจจะอธิบายขยายความเพิ่มไปนิดหนึ่งนะและก็คำกริยา คำกริยาคือคำที่แสดงอาการหรือการกระทำนะครับเช่นคำว่าเดินคำว่านั่งคำว่านอนนะครับคำว่า กิน เต้นนะครับร้องเพลง กระโดด พูดทุกอย่างให้นักเรียนลองนึกดูว่าที่เป็นการแสดงการกระทำแสดงอาการไม่ว่าอาการอะไรก็แล้วแต่เขาเรียกว่าคำกริยานะครับ อ่าโอเคทีนี้ในส่วนของภาคประธานนะครับส่วนใหญ่จะเป็น ชนิดของคำก็จะเป็นคำนามจะเป็นชื่อคนชื่อสัตว์ชื่อสิ่งของชื่อสถานที่นะครับก็จะเป็นคำนามเอามาทำเป็นประธานได้หรือนะครับจะเป็นคำสรรพนามก็ได้อ่าอยู่ในภาคประธานได้เช่นคำว่าผมกระผมดิฉันเขาคุณท่านอะไรพวกนี้ครับเราสามารถนำมาเป็นภาคประธานได้อ่าโอเคทีนี้ในส่วนของภาคแสดงนะครับก็จะประกอบไปด้วยคำกริยาก็คือคำที่แสดงอาการหรือการกระทำและกรรมในที่นี้กรรมนะครับที่ครูไปดูมาเนี่ยจะเป็นคำนามเป็นส่วนใหญ่นะครับจะเป็นคำนามเป็นส่วนใหญ่โอเคอ่ะทีนี้นะครับนักเรียนหลายๆคนอาจจะสงสัยว่า แล้วประธานเนี่ยทำหน้าที่อะไรนะครับ ส่วนกรรมส่วนกริยาทำหน้าที่อะไรอ่ะเดี๋ยวครูอธิบายให้ฟังแบบง่ายๆนะครับประธานก็คือทำหน้าที่เป็นผู้กระทำในประโยคนั้นเนี่ยผู้กระทำเขาเรียกว่าประธานกริยาคืออาการ ที่กระทำเขาเรียกว่ากริยาและกรรมก็คือผู้ที่ถูกกระทำอ่ะครูยกตัวอย่างง่ายๆเช่นบอกว่า แมวจับหนู แมวจับหนูแมวเป็นคำอะไรครับเป็นคำนามเป็นเป็นชื่อสัตว์ใช่ไหมครับ จับเป็นอะไรเป็นกริยาหนูเป็นอะไรครับเป็นคำนามเหมือนกันแต่ถูกกระทำเขาเรียกว่ากรรมโอเคไหมครับ แมว ทำหน้าที่เป็นประธานเป็นผู้กระทำทำอะไร จับนี่คือกริยาเป็นตัวแสดงการกระทำจับอะไรครับจับหนูหนูเป็นกรรมเพราะถูกแมวจับโอเคพอจะเข้าใจไหมครับทีนี้ในการทำนะครับวันนี้อ่ะเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะครับว่า ให้นักเรียนเนี่ยแยกในแบบฝึกหัดยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวครูจะให้เรานะครับมาดู ในส่วนของตัวอย่างกันก่อนนะครับในตัวอย่างนี้เราลองดูเป็นตารางอยู่นะครับเขาจะให้ประโยคมาแล้วก็เขาให้แยกว่าในคำนี้ครับ ของประโยคเป็นคำชนิดใดเป็นคำนามเป็นคำกริยาหรือเป็นคำสรรพนามและทำหน้าที่อะไรของประโยคอ่ะเรามาดูนะครับ ผึ้งดูดน้ำหวาน ผึ้งเป็นชื่ออะไรครับเป็นชื่อสัตว์แสดงว่าเป็นคำนามถูกไหมครับเป็นชื่อสัตว์เป็นคำนามอ่ะทำหน้าที่เป็นอะไรทำหน้าที่เป็นประธานเป็นผู้กระทำใช่ไหมครับโอเคคำที่สองคำว่าดูดอ่ะดูดนะครับดูด เป็นคำชนิดใดครับเป็นคำกริยาดูดเป็นการแสดงอาการหรือการกระทำก็ทำหน้าที่เป็นกริยาของประโยคถูกไหมครับน้ำหวาน น้ำหวานเนี่ยเป็นคำอะไรครับอ่ะเป็นคำนามน้ำหวานเป็นผู้ถูกกระทำเพราะน้ำหวานเนี่ยโดนผึ้งมาดูดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหวานจึงกลายเป็นกรรมโอเคไหมครับกรรมก็คือผู้ถูกกระทำนี่คือการจำแนกอ่ะลองยกอีกสักหนึ่งตัวอย่าง ดูนะครับ งูกัดเขา งูกัดเขาอ่ะเราลองมาดูนะครับ คำว่างูเป็นชื่อเป็นชื่อสัตว์ใช่ไหมครับอ่ะงูเป็นชื่อสัตว์เพราะฉะนั้นถ้าชื่อสัตว์คือคำนามเป็นชนิดของคำนามนะครับทำหน้าที่เป็นอะไรครับเป็นประธานเพราะเป็นผู้กระทำ ทีนี้เรามาดูนะครับคำว่ากัด เป็นการแสดงอาการใช่ไหมครับแสดงว่าเป็นคำกริยา กัด ทำหน้าที่เป็นกริยาของประโยคนะครับ กัดอะไรครับกัดเขาคำว่าเขาเป็นคำชนิดใดครับเขา เขาเป็นคำสรรพนามถูกไหมครับทำหน้าที่เป็นกรรมเพราะคำว่าเขาเป็นผู้ถูกกระทำ งูกัดเขางูเป็นประธานเป็นผู้ถูกกระทำทำอะไรครับทำการกัดกัดเป็นกริยาเพราะเป็นตัวแสดงอาการกัดใครกัดเขาแสดงว่าเขาเนี่ยครับก็เป็นผู้ถูกกระทำก็เลยจึงเป็นกรรมอ่ะนี่คือการแบ่งแยกประโยคนะครับทีนี้ครูจะมีแบบฝึกหัดให้เรานะครับในใบงานนี้นะครับครูจะมีแบบฝึกหัดให้ทั้งหมดสิบข้อนะ เรามาดูนะครับเดี๋ยวครูยกตัวอย่างอ่ะ เช่นนะครับในประโยคตัวอย่างเขาบอกว่าครูกันสอนวิชาภาษาไทยนะครับ เรามาดูภาคประธานภาคประธานส่วนใหญ่จะเป็นชื่อหรือว่าเป็นคำนามนะ โอเคครูกันเป็นชื่อคนใช่ไหมครับเป็นชื่อครูก็อยู่ในภาคประธาน ทำหน้าที่แสดงอาการนะครับแสดงอาการแสดงการกระทำ เป็นส่วนของคำกริยาก็คือคำว่าสอนใช่ไหมครับและก็สอนอะไรสอนวิชาภาษาไทยวิชาภาษาไทยจะเป็นกรรมเพราะเป็นผู้ถูกกระทำโอเคไหมครับจึงตกเป็นกรรมอ่าโอเคประโยคที่สองเรามาดูนะครูมิ้งดีใจ ภาคประธานคือคำว่าอะไรครับคือครูมิ้ง กริยาคำไหนครับที่แสดงอาการหรือการกระทำคือคำว่าดีใจ ในประโยคนี้มีกรรมไหมครับมีผู้ถูกกระทำหรือเปล่า อ่าสังเกตว่าจะไม่มีผู้ถูกกระทำเราก็ขีดในช่องกรรมนะครับอ่าครูยกตัวอย่างอีกสักประโยคหนึ่งเช่นข้อที่หนึ่งคำว่านกอีแจวบิน นกอีเจลบินอ่ะภาคประธานนะครับก็คือคำว่านกอีเจลเพราะนกอีเจลเป็นชื่อสัตว์ชนิดหนึ่งเป็นชื่อนกจึงเป็นภาคประธานนะครับกริยาคำที่แสดงอาการคือคำว่าบินเราก็เอาคำว่าบินมาใส่ไปในช่องกริยาส่วนในช่องกรรมไม่มีใช่ไหมครับในช่องกรรมไม่มีเราก็ขีดโอเคไหมครับ โอเคครูแถมให้นะครับอีกหนึ่งข้อ ข้อที่สองนกกระยางกินปลานกกระยางกินปลานะครับเรามาดูอ่ะนกกระยางนะครับ ทำหน้าที่เป็นภาคประธานนะเป็นชื่อสัตว์ชนิดหนึ่ง คำที่แสดงอาการคำกริยาคือคำว่า กินนะครับกินเป็นคำกริยาเราก็คำว่ากินมาใส่ในช่องกริยา และกินอะไรกินปลาปลาเป็นผู้ถูกกระทำก็จึงเป็นกรรมเราก็เอาคำว่าปลามาใส่ไปในช่องกรรมนะครับนี่คืออ่ะแบบฝึกหัดในหน้าแรกของ เนื้อหาในบทเรียนนี้นะครับเพราะฉะนั้นให้นักเรียนนะครับลองจำแนก เอาจากประโยคนะครับที่เขาให้มาจำแนกว่าภาคประธานคือคำว่าอะไรกริยาคำว่าอะไรและกรรมคือคำว่าอะไรถ้าประโยคไหนไม่มีกรรมเราก็ขีดได้เลยนะครับโอเคให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัด ที่หนึ่งกันนะครับแบบฝึกหัดใบงานที่หนึ่งกันนะแล้วก็เดี๋ยวใบงานที่สองครูจะมาอธิบายเพิ่มกันต่อครับ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่า